สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่เมื่อคืนนี้นะคะ เราได้ฟังเสียงเพราะๆหวานๆของเป่าเป้เนเน่ที่มาร้องให้เราฟังแล้ว เรามาดูคอมเมนต์ของแม่จีนกันค่ะ ว่าเมื่อเขาได้ฟังแล้ว เขาพูดถึงเนเน่ว่ายังไงกันบ้าง มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ดีใจที่เนเน่เรียกฉันว่าที่รัก หวานจะตายอยู่แล้วไพเราะมาก ฟังเพลงนี้แล้วไม่สามารถอธิบายความรู้สึกได้ ภาษาจีนของเนเน่นั้นพัฒนาขึ้นเยอะเลย หลายๆคอมเมนต์บอกว่า เขินหนักมาก ตกหลุมรักเลย อ่อนโยนสุดๆ น่ารักจนต้องฟังซ้ำ ภายในเวลา 1 ชั่วโมงนะคะ คลิปนี้ก็มียอดวิวพุ่งไปถึง 100,000 กว่าวิวค่ะ คุณพ่อคุณแม่อะตอมนี่คลั่งรักลูกสาวมากๆ คอมเมนต์ในเว่ยป๋อนะคะ ที่ top ที่แอดยกมาให้ดูก็จะมีเรียกว่าที่รัก เรียกเนเน่ที่รัก พิมพ์ถึงเนเน่ว่าที่รัก อาที่รัก แล้วก็มีบอกว่าที่รักกำลังจะมา ที่รักของฉัน มีคอมเมนต์ใน bilibili ด้วยนะคะ คนที่เป็นขาจรเขาบอกว่า ว้าว บังเอิญมาเห็นคลิปนี้พอดี หวาน หวานมาก หวานเข้าไปสุดๆ ช่วยด้วย คอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าความก้าวหน้าทางภาษาของเนเน่นั้นชัดเจนสำหรับทุกคน ตั้งแต่จำประโยคจนถึงตอนนี้ เธอเป็นเด็กผู้หญิงที่ทำงานหนักมาก ฉันหวังว่าเธอจะมีคนสนับสนุนในวงการบันเทิงมากขึ้น มาฟังคอมเมนต์ในส่วนของแม่ไทยกันบ้างนะคะ โดยรวมๆแล้วแม่ไทยก็จะบอกว่า รักแล้วรักอีก รักมากขึ้น ปลื้มปิ่มในความสามารถของลูกสาวที่เก่งและพัฒนาตัวเองตลอดเวลา สาวน้อยที่ไม่เคยละทิ้งความฝันของตัวเอง ฟังเพลงนี้แล้ว ในหัวมีแต่คำว่า เป่าเป้ย เป่าเป้ย แล้วก็หุบยิ้มไม่ได้เลยค่ะ ละมุนมาก หวานมาก เพราะมาก ฟังเพลงนี้วนไปตลอดเลยค่ะ คุ้มค่ามากกับการรอคอยที่จะได้ยินเสียงหวานๆ เพราะๆของเนเน่ คอมเมนต์ที่แอดยกมาวันนี้นะคะ เป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้นค่ะ แม่ๆท่านไหนนะคะ ที่ยังเป่าเป้ยวนอยู่ในหัวไม่หยุดก็คอมเมนต์มาคุยกันต่อได้นะคะ ขอขอบคุณคอมเมนต์และคำแปลจากทั้งในทวิตและเว่ยป๋อบางส่วนที่แอดยกมาวันนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
让你整夜都好眠，我的小鬼，小鬼，逗逗你的眉。